สวัสดีครับ ช่องสัมปจิตฉามิครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มีเหรียญพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมมานะครับ ปีพ.ศ. 2566 เนื้อ3กษัตริย์นะครับ เนื้อ 3K นะครับ องค์นี้จากวัดเลยนะครับผมสดๆร้อนๆเลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราดูข้างในกันครับ สวยจริงครับ ด้านหลังเป็น หนุมานนะครับผมสวยจริงนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ หลวงพ่อเปิ่นเรื่องคงกระพันนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ข้างล่างนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ แต่ถ้าเห็นเหรียญจริงองค์จริงนี่สวยจริงครับ สุดยอดจริงครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นยันหนุมานนะครับหนุมานนะครับ ไม่รู้หนุมานอะไรนะครับผมหนุมานตัวเก้าหนุมานเชิญธงหรือหนุมานอะไร ใครทราบก็คอมเมนต์มานะครับ นี่นะครับบาร์โค้ดนะครับ1647นะครับ1647นี่ครับ บาร์โค้ดนะครับ นี่ครับสดจากวัดเลยครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อ 3K นะครับ หรือเนื้อ 3K นะครับ นี่ครับดูข้างๆ ดูตัวหนุมานครับ นูนสวยครับ ดูเหรียญจริงนี่อย่างสวยเลยครับผม นี่ครับ ดูข้างๆ นี่ครับ จากวัดเหรียญละ300เองนะครับผมนี่ครับ บูชามาครับผม นี่ครับ วัดหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ เหรียญสวยๆครับ ใครมีความคิดความอ่านอะไรครับ ช่วยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม รับฟังทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ